พี่น้องจ๋า เบิ่งพุ้นน่ะ มันสุดยอดอีหลีนะ เห็น สวยเลือกได้จริงๆ ค่ะ <laughs> สวัสดีครับ พาหนุ่มๆ มาลุยดง มาลุยดงหยังฮู้บ่ มาลุยดงผักกวางตุ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เต็มเลยนี่ นี่ก็เป็นอีกดงหนึ่งที่มาดามแบบว่าขับรถผ่านซุมื้อ พ่อแม่พี่น้อง หนวกหูเสียงรถแน่เด้อ มันอยู่ติดทางด่วนจ้ะ พุ้นน่ะ มันอยู่ติดทางด่วนนะคะ นี่ มาเก็บได้ 100 เปอร์เซ็นต์ แฟนแพทบอก เพราะว่าลาวเป็นคนพามา เพราะว่าแพทถามว่ามันแม่นบ่ล่ะ เขาปักหลักไว้ เขาสิเฮ็ดทางด่วน เขาสิเฮ็ดลงมาฮอดพี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ไถถิ่มเนี่ย ถนนนี่เขาเจ้าอันนี้นี่ เขาเจ้าสิรื้อหม่องหั้นออกละเฮ็ดมาให้มันใหญ่กว่าเก่าเบิดเลย ไม่พูดมากทำเพลง หนวกหูเสียงรถมา พ่อแม่พี่น้อง มาเก็บผักกันเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เป้าอุ้ย หมู่เจ้าเบิ่งยอดมัน ข้อยสิเก็บกองๆ ไว้ วีพลอกวะ <laughs> บ่มีผู้ใดอยากเก็บนำข่อยบ่ ซั่นข่อยก็สิเก็บผู้เดียว ป๊าด ยอดอวบๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ยอดอวบๆ ทั้งนั้นเลยจ้า นี่ ป๊าด มันเป็นตอเก่าจากปีที่แล้วเด้อจ้ะเด้อ ตอเก่าจากปีที่แล้ว หมู่เจ้าบ่ต้องเก็บดอก ข่อยสิเก็บเอง หมู่เจ้ามาเป็นให้กำลังใจข่อยก็พอแล้วนะคะ นี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เจอของดีอีกแล้ว นี่บ่แม่นดงเก่าอันที่พาไปเก็บเด้อนี่ คนละดงเด้อจ้ะเด้อ สุดยอด สุดยอดจ้ะ เลือกเอาเลยอวบๆ สวยๆ นะคะ พุ้นน่ะ หัวหน้าทีมพาลูกน้องย่างพี่น้อง พุ้นน่ะ เฮ้ย หัวหน้าทีม แฟนแพทนี่ ลาวสุดยอดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ลาวได้ดังใจอะนะ ลาวจัดให้แพทคัก <laughs> ลาวพาข่อยมาจนได้เลย ลาวพาข่อยมา เนี่ย เฮาปล่อยไปอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าย้านรถเขาเจ้า <laughs> ตกใจแพท มาเฮ็ดหยังงุมๆ งำๆ อยู่หั่นนะ เสือสิว่าล่ะ อย่าตกใจข่อยเด้อ ขับรถก็ขับไปเด้อหมู่เจ้า ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ มาเก็บผักจ้ะ ปีที่แล้วมันก็ขึ้นนะนี่พี่น้อง ว่าแพทแนมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เนี่ย มันเป็นตอเก่าจากปีที่แล้ว เก็บกองไว้ เก็บกองไว้ค่ะ ลืมใส่ถุงมือ เดี๋ยวไปใส่ถุงมือก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มือสีเขียวบ่แม่นหยังดอก มันหลายคักอีหลีเด้อพี่น้อง หลายแล้วก็งามงามพร้อมจ้ะ กำลังยอดอวบๆ หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ เฮ้ย นี่ หมู่เจ้าสิว่าจั่งใด คันเขาไถถิ่มก็เสียดายแย่เลยเนาะจ้ะเนาะ เห็นน่ะ เฮ้ย อวบมากพี่น้องจ๋า มาดามแบบตื่นเต้นแฮง เก็บบ่ถืกเลย ไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อน นี่ พาหมู่เจ้าย่างเบิ่งพร้อมพุ้นน่ะ งามสุดยอด นี่ แต่ว่าเฮาสิเลือกเอาอันอวบๆ งามๆ ที่สุดเลยนะคะ อุ้ย ฝากหมู่ เก็บไปฝากหมู่ฝากพวกคักๆ เด็ดออกไปแล้ว แล้วก็ยังยังหลายอยู่ แล้วก็สิแตกอีกเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย ฮัดพี่น้อง ตื่นเต้นเนาะจ้ะเนาะ เจอแจ็คพอตนะจ๊ะ ข่อยแนมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ย ข่อยแนมไว้เนี่ย แฟนแพทแล้วหาทางพามาจนได้ พุ้นน่ะ อวบๆทั้งนั้นเลย เนี่ย อุ้ย ไปแกงส้ม ไปผัดน้ำมันหอย ลวกจิ้ม นึ่งใส่ปลา แซ่บสุดยอด พุ้นน่ะ เด็ดมันขนาดเลย มันอวบมากค่ะพี่น้องขา อวบจริงอะไรจริง ค่ะ มีแต่งามๆทั้งนั้นเลย นี่ มันก็บ่ได้มายากดอก แพทนี่ล่ะสับสนเอง มาง่ายๆ เพียงแต่ว่าตะของอัน หาส้นบ่พ้อซื่อๆ อุ้ย ตัวนี้งามคักนี่ เดี๋ยวเลือกเอายอดใหญ่ๆจั่งซี้เลยเนาะ พาพ่อแม่พี่น้อง หาเลือกเอายอดใหญ่ๆพุ้นน่ะ มันยาวไปฮอดพุ้นพุ้นน่ะ พี่น้อง เลือกเก็บเอาตามใจตามสบายเลยนะคะ เนาะ สวยเลือกได้เลย ดูยอดนี้ ถ่ายรูปงามๆ สุดยอด ยอดนี่บ่ทันเอา ยังไม่เอาค่ะ ยังไม่เอา แหม งามคักงามแน่พี่น้องเนาะ สวยมากค่ะ สวยสวย ขออนุญาตตั้งกล้องแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> ตั้งกล้อง เพราะว่าหยัง สิแคปเอารูปงามๆจ้ะพี่น้องจ๋า สุดยอดเลยจ้า สุดยอดเลยจ้า พี่น้องจ๋า เบ้อ พุ้นน่ะ มันสุดยอดอีหลีนะ เห็นบ่ค่ะ ยอดแบบอวบๆ มันเป็นตอเก่าของปีที่แล้ว ป๊าด สุดยอดอีหลี สวยเลือกได้จริงๆ ค่ะ <laughs> หักมันขนาดเลยพี่น้อง เอ้า ผู้บ่าวสามคนน่ะนั่งรอในรถแล้ว เขาเจ้าไปนั่งรอในรถแล้วพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิให้ชมเด้อสิพาเลือกเอาหล่นกะตาแล้วมันกอใหญ่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเด็ดคราวเดียวพุ่นน่ะอีกกองหนึ่งเด้อจ้ะเด้อป๊าดเดี๋ยวสิพาเลาะแล้ว พาเลาะแล้วก็สิเอาไปไว้รถแล้วก็สิพา เก็บอีกเด้อจ้ะเด้อ งามขนาดเลย มีแต่ยอดแบบกำลังสวยกำลังกินทั้งนั้นเลย ยอดอวบๆสวยๆทั้งนั้นเลย สุดยอดอีหลีเลยพี่น้องจ๋านี่ สุดยอดนะคะลอกออกหังสีงามเด้อจ้ะเด้อนี่ รอให้เพิ่นใหญ่อีกจักหน่อยให้เราเหี่ยวกว่านี้จักหน่อย หังสิสุดยอดเนี่ยเห็นบ่ฮอยเขาเจ้าไถ ฮอยเขาเจ้าไถแล้วเพราะว่า เขาเจ้าสิเฮ็ดอัน ถนนหนทางล่ะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยจักหน่อยเพิ่นก็ไถถิ่มเดี๋ยวในคลิปหน้าสิพาไปเอามุมพุ่นเด้อจ้ะเด้อคลิปหน้าสิพาไปเอามุมพุ่น ไป คลิปนี้เดี๋ยวพาชมฟังนี่แล้วก็เก็บฟังนี่เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปเอาหม่องพุ่นเด้อ ไปเดี๋ยวเอาไปหากันอยู่พุ่นเพราะว่าหมู่เพิ่นอยู่พุ่นแหม นี่อุ้ยอวบอวบเอาก้อนนี่นำแน่ อวบงามขนาดเลย เพียเอ้ยมีแต่งามๆพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นไหม พุ่นน่ะอุ้ย มัน ยิ่งเด็ดยิ่งมัน บ่มีผู้ใดเขามาเก็บนำข่อยดอกเขาเจ้ารอในรถแล้ว อยากพาหมู่มาเก็บเด้ ให้เขาเจ้าเก็บเอาไปหลายๆนี่พี่น้องเนี่ยเบิ่งเก็บคราวเดียว เก็บคราวเดียวมันหล่นแล้วได้นี่ <laughs> หล่นแล้วจ้ะหล่นแล้ว นี่ เก็บคราวเดียวเบิ่งติล่ะ บาด คำว่าเลาะใบออกเนี่ยหอบกลับบ้านบ่ไหวต้องเลาะบ่ได้มันแก่จ้ะพ่อแม่พี่น้องอย่าพาไปเบิ่งคอยสิพามาเลาะเด้อจ้ะเด้อ นี่ งามขนาดเลยเอาอีกจักหน่อยก็น่ามันคืองามคักแท้ เนาะ นี่ มีแต่ยอดอ่อนๆงามๆแหม พุ่นน่ะ ยาวไปหอดพุ่นพุ่นน่ะ เนี่ยสวยมากเลยเนี่ย เนี่ย ป๊าดนี่แฮงงามอุ้ยตายแล้วตายแล้ว งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย งามแห้งนี่เบิ่งเด้อ พุ่น อวบใหญ่คักพุ่นน่ะ ป๊าดอุ้ยตายแล้วตายแล้วนี่ มีแต่อวบๆใหญ่ๆ นี่ ป๊าด เอาละพี่น้อง พุ้นน่ะ ยาวไปฮอดพุ้น เก็บยังไงจะเก็บไหว เก็บยังไงจะหมดคะ <laughs> โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปหาไปนั่งเลาะกัน เดี๋ยวเฮาคอยติดตามในคลิปต่อไป เดี๋ยวสิพาไปเลาะเอา จักสิฝั่งพุ้นหรือฝั่งพี้ล่ะ หลายซะเหลือเกิน จักสิเอาจั่งใด เนี่ย มาเลาะกันนี่ กองมหึมาเลย เก็บแป๊บเดียว มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มานั่งเลาะกันเลย แล้วก็บ่ได้ไกลจากบ้านมาดามนะคะ ไม่ได้ไกลเลยค่ะ รถคือสิบ่พุ่งมาหาข่อยดอกเนาะ มันก็อยู่ไกลเติบอยู่ <laughs> เลาะก่อน โอ้ย งามขนาด อวบพี่น้อง อันนี้คืออวบมาก อวบยักษ์ใหญ่จริงๆ ค่ะ เนี่ย อยู่ไกลๆ เนี่ย <laughs> เบิ่งแหนงเพิ่นเด้อพี่น้อง แหนงลาวสุดยอดเลย แต่ว่าดงพุ้นคักกว่า มันบ่ค่อยหนวกหูเสียงรถเนาะจ้ะเนาะ ดงนี่มันหนวกหูจักหน่อย ห่วย ไมค์ข่อยโอเคบ่ล่ะ โอเคอยู่ดอก ฟ้าวเลาะ โอ้ย งาม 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 งามจริงๆ งามจังๆ สุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอดความฟิน ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ได้มากคัก โอ้ย สุดยอดจ้ะ สุดยอด อวบ อวบใหญ่มาก พุ้นน่ะ เบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง รถก็แล่นไปไสบุ หลายคักหลายแน่ ปกติเขาเจ้าสิเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่พุ้น จักหน่อยเนี่ย ริมๆ ที่แพทบอก เขาเจ้าก็สิไถเบิดเลยพี่น้อง เขาเจ้าสิเอาดินมาลง แล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดอันมอเตอร์เวย์ใหญ่กว่าเก่า เขาเจ้าสิเฮ็ดให้มันใหญ่กว่าเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า ปกติมันมีสองเลน เขาสิเฮ็ดให้มันเป็นสามเลน เขาเจ้าก็ซื้อที่แล้วก็เฮ็ดให้มันใหญ่ รัฐบาลเนาะ เขาก็เฮ็ดพัฒนาประเทศไปเรื่อยๆ ล่ะจ้ะ รัฐบาลอยู่นี่เนาะ เขาเฮ็ดดีๆ ตั๊วพี่น้อง เขาเฮ็ดแต่ละอย่างเนี่ย เขาเฮ็ดโดนๆ เขาใช้เวลาโดนว่าเขาเฮ็ดดี งามงาม เลาะออกแล้วสวยมาก เดี๋ยวเด้อ แป๊บเดียวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อย่าลืมพลาดรอชมตอนจบนะจ๊ะ เพราะว่าหยัง หมู่เจ้าต้องเบิ่งนะว่าทำไมมาดามถึงเลาะ เป็นเพราะอะไร ทำไมเราถึงต้องมานั่งลินั่งเลาะจังซี่ มันจะสวยมาก น่ากินกว่าเดิมจ้ะ เลาะออกแล้วมันสิงามงาม แต่ว่าต้องถาม อยากเก็บต่ออยู่ แต่ว่าต้องถามอันคนรอก่อน ถามโชเฟอร์กับลูกๆ เขาเจ้ารอในรถว่าเขาเจ้าสิรอไหวบ่ อยากเก็บต่ออยู่พี่น้อง เพราะว่ามันได้มาแล้วนั่นแหม ก็อยากเก็บต่อ งามงามงาม บ่ย้านหยังดอก ย้านแต่อันที่เขาเจ้าขับรถ เขาเจ้าคาแต่ชะเง้อแนมแพทน่ะแหม แต่ว่าคันคนบ่สังเกตก็สิบ่เห็นดอก ย้านรถตำกันพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก <laughs> สิว่านั่งอันนั้นแล้วนั่งเฮ็ดหยัง เพิ่นสิว่าล่ะ <laughs> แต่ว่ามันอยู่ในหลุมเติบอยู่ เขาคือสิแนมบ่เห็นดอก แต่ว่าคันเป็นรถอันบรรทุกน่ะอาจจะเห็น รถเลสเบนนะอาจจะเห็น คันมันใหญ่มันสูงเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย สิเอาไปให้เพื่อนๆ กินนำแซ่บๆ ผักฟรีมาละจ้า เธอไม่ต้องไปซื้อเสียตังค์ซื้อนะจ๊ะ เธอกินผักฟรีจากฉันได้เลย สดๆ ฟรีจากธรรมชาติ อ้าว แดดมายามมื้อแลง นี่ อุ้ย งามขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า สวยมากค่ะ สวยสวย สวยจริง สวยจัง ยอดแต่ละยอด ยอดนี่หังใหญ่คัก เจ้าเบิ่งนี่มันแก่เด้อ เด็ดทิ้งให้หมดที่แก่ๆ เราจะไม่เอาไปให้หนักนะคะ แต่แหนงเพิ่นยอดอ่อนๆ นี่ต้องเอาไว้ แซ่บ ไปลวกใส่มาม่า ไปผัด โอ้ย ผัดใส่ปลากระป๋องก็ได้ แพทนี่ลอก ลอกออกแล้วกะ เอาใบแก่ๆ ออกเบิด ลอก เหลือแต่ก้านเขียวๆ ข้างในเพิ่นน่ะแหมพี่น้อง สุดยอดความแซ่บ แล้วก็ผัด อุ้ย ผัดกินมื้อคืนนี่แซ่บสุดยอด แดดมาแล้ว อุ้ย ข้อยสิอยู่ต่ออยู่ดอก ข้อยสิขอแฟนฉันอยู่ต่ออีกแหน่เด้อ จักหน่อย เก็บอีก พ่อพี่น้อง บ่ได้พาเมือเด้อ สิพาเก็บต่อ <laughs> มาดาม เราอยากโลภอยู่นิดนึง เพราะว่าผักมันงาม อีกอย่างหนึ่งคือที่เคยบอกไว้ เฮาบ่ฮู้ว่าเขาสิไถถิ่มตอนใด แต่เขาคือสิบ่ก่อสร้างมา เขากำลังก่อมาจากทางพุ้น คือสิบ่ก่อมาฮอดง่ายดอก งามคัก ต้นเก่าจากปีที่แล้ว ตอมันใหญ่ๆ ฮู้เลย ตอเก่าจากปีที่แล้ว ใช้เวลาเด็ดเติบ อันลิดนเติบ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าผักมันสวยอะ ต้นมันใหญ่เนาะ งาม ใกล้แล้วแล้ว โอ้ย สุดยอดอีหลี มันหลุดออกอยู่บ่ ไม้ ย่านไม้ เอาละ แล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง มา เดี๋ยวสิให้ชมกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ชมความงามของเพิ่นว่างามขนาดใดเด้อจ้ะ นี่จ้า เด็ดออกแล้ว เบิ่งแหน่ มันอวบ มันงาม มันน่ากินขนาดใด หมู่เจ้าเบิ่งนี่แหละ ถึงบอกไงว่าห้ามพลาด ตอนท้ายเราจะให้ชมความงามของเขา เบิ่ง ลอกออกแล้วสวยงามน่ากินมาก โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จัดใส่ตะกร้านะคะ เดี๋ยวสิพาเอาไปไว้ สุดยอดความงาม ความอวบ ความสวยอีหลี นี่ ลงตะกร้าไปเลยเธอ เต็มกะต่าพอดี มีอีกอยู่กะต่าหนึ่ง ลังก็มีจ้ะ เดี๋ยวสิเอาไปไว้ในรถ เดี๋ยวสิพาออกมาเก็บต่อเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าให้ถามแฟนก่อนว่า ฉันเก็บต่อได้บ่ เนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ล้น ล้นตะกร้า ล้นใจเลยจ้า งามหลาย เบิ่งติล่ะ โอ้ย สวย สวย สวยจริง สวยจังนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า งามคักงามแน่ โอ้ย ออนซอน ไปละจ้า คลิปนี้ นี่ หมู่เจ้าเบิ่ง งามงาม สุดยอดอีหลี อวบมาก เบิ่งติล่ะ เฮ้ย ไป เจอกันคลิปหน้าจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ